ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะคุณแม่คำถามไม่ยากคำถามไม่ยาก
คำถาม กับท่าน มีคำถามสั้นๆนะครับว่าวันนี้ หลังจากที่เข้าประกวด และ ท่านเป็นผู้ที่ชนะใจนะครับ พี่น้องประชาชน และได้รับ รางวัลชนะเลิศนะครับในวันนี้ ท่านจะมีความรู้สึกอย่างไรที่ท่านได้รับรางวัลอันล้ำค่าจากเวทีอันสูงเกียรติในวันนี้และเมื่อท่านได้รับตำแหน่งไปแล้วท่านจะทำหน้าที่ตำแหน่งของท่านท่านจะนำความ
จะแม่นถามหลายโพดใครจะไปตอบได้
งามของท่านนี้ไปสู่ชุมชนได้อย่างไรเชิญครับตอบคำถามครับ
คำถามยาวไปไหมคะคุณแม่จำได้ไหมโอ้จำไม่ได้เอาสั้นๆ
สั้นๆถ้าได้เป็นนางงามแล้วท่านจะทำตัวอย่างไรอ่ะเชิญครับ
ตอบเลยมั่นใจอ่ะ
อันผู้เขียนคำถามเหมือนกับจะเป็นเขียนเง่าครับเว้ย
ถ้าได้เป็นนางงามจะรักษาสืบทอดประเพณีไทย สืบสานให้ลูกให้หลานต่อไปค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามคุณแม่ก็ตอบได้ยอดเยี่ยมนะคะแต่ว่าบอกน้ำ เข้าใจนะคะไม่เป็นไรเพราะว่าในคำถามมันก็สลับซับซ้อนไปหน่อยนะคะเอาสั้นๆ
คำถามมีคำถาม ถ้าใครไม่สมองไม่ดีแล้วตอบยาก
ค่ะคุณแม่
ต่อไปนะครับ
ก็ตอบได้ดีนะคะตอบได้ดี
ตอบได้ดีมากนะครับเป็นคำถามที่ กรรมการ เขียนคำถามขึ้นมานี้นะครับอยากจะให้หายความประมาทนะครับหลังจากที่เราขาสั่น เราก็จะหายนะครับเพราะว่า สิ่งที่ได้รับในวันนี้ก็ถือว่านะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่นส.สง่าวงทองนะครับถ้าหากว่าคำตอบนะครับเดี๋ยวย้ำให้ทราบอีกนิดหนึ่งนะครับ ถ้าท่านได้รับตำแหน่งได้รับรางวัลอันล้ำค่าจากเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้นะครับ รถ Fortuner 4 ประตูแล้วก็เงิน 500,000 บาทไปแล้วท่านจะไปทำอะไรให้กับสังคมนะครับนี่คือคำถามท่านบอกว่าท่านจะนำสิ่งที่ท่านได้รับนี้แหละไปเผยแผ่ให้ลูกหลานเรานะครับดำรงคงไว้ ก็ขอขอบคุณนะครับคำถามคำนี้นะครับด้านหน้าเวทีนะครับเชิญครับพี่น้องครับ ต่อไปนะครับเป็นสุดท้ายนะครับ เป็นการให้คะแนนครั้งสุดท้ายเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ พี่น้องครับ วันนี้ ท่านเดินทางมาตั้งแต่ไกลนะครับ จากจังหวัดขอนแก่นนะครับ กว่าขอนแก่นมาถึง วัดนันทวันเรานี่ก็ประมาณ700กว่ากิโล ค่ารถหรือนั่งเครื่องมานะครับ ก็ ค่าเครื่องก็ประมาณ 2,000 กว่า
ค่ะ เราจะมีการเดินอีกรอบนะคะให้ พี่น้องซื้อพวงมาลัยแล้วก็ดอกไม้มอบอีกรอบหนึ่งนะคะขอบคุณมากค่ะ คะแนนจะมี2ช่วงนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่สัมภาษณ์และช่วงแรกก็จะเป็นการเดินแบบนะคะ ช่วงนี้จะเป็นการตอบคำถามนะคะขอขอบคุณท่านผู้ช่วยวินนะคะ
โอ้เดินทางมาแต่ไกลนะครับแฟนคลับมาแต่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่นะครับมาแต่เชียงใหม่เลยนะครับแฟนคลับเดินมาให้ นั่งเครื่องมาให้กำลังใจ
เรียนเชิญได้นะคะท่านไหนที่จะส่งมอบกำลังใจแรงเชียร์แรงใจให้กับคุณแม่สง่าเรานะคะ
หมดหรือยังครับ เอาทั้งหมดแล้วก็ ตัก
กรรมการไปนับอีกรอบสองเลยค่ะ
กรรมการครับเอา เข่งมาครับเข่งมาใส่ดอกไม้ อ๋อกำลังโสด เชิญครับต่อไป เชิญคุณแม่นะครับ
เข้าที่พักได้
เข้าที่พักเลยนะครับ ท่านต่อไปครับเรียนเชิญครับนสจันทาสาลีจากจังหวัดมหาสารคาม
เดินโชว์ก่อนนะคะคุณแม่ เดินโชว์กับเดินกลับไปกลับมาค่ะ โอ้นางงามตัวจริงเลย
สำหรับคำถามนะครับต่อไปก็จะเป็นหน้าที่คำถามของท่านพิธีกรฝ่ายหญิงนะครับเป็นคำถาม
เชิญด้านหน้าเลยค่ะ
ให้กับนสจันทาสาลีเชิญครับ
เลขสิออกตัวใดวะเนี่ย
ค่ะสำหรับคำถามนะคะคุณแม่โอ้ยิ้มไปอยู่ ค่ะสำหรับคำถามที่สองนะคะของคุณแม่จันทาสาลีจะถาม ไปในเรื่องนะคะในวันนี้เป็นวันลอยกระทง คุณแม่จะมีการเผยแผ่ขนบธรรมเนียมประเพณีนี้ ให้เป็นประเพณีสืบสานประเพณีวัฒนธรรมประเพณีไทยคุณแม่จะเผยแพร่ในด้านไหนบ้างนะคะ คุณแม่สามารถที่จะเผยแพร่ขนบธรรมเนียมนี้ให้พี่น้องทั้งประเทศหรือว่าชุมชนบ้านหนองแอได้รับรู้รับทราบว่าวันนี้เป็นวันลอยกระทงจะเผยแพร่ในด้านไหนบ้างคะ
แม่นข่อยก็ตอบบ่ได้เด้
โทรทัศน์แน่โซเชียลเน็ตทางไกลเป็นซั่นน่ะค่ะ แล้วแต่ประชาสัมพันธ์ให้แน่ให้บอกพี่น้องเรียนให้ฮู้แน่ นี่ล่ะ
คุณสำหรับคำถามนะคะโอ้ยสั้นหลาย ว่าสั้น
เดี๋ยวนะครับคุณแม่ครับอย่าเพิ่งเข้าไป เดี๋ยวอย่าฟ้าวคุณแม่ ขออีกนิดหนึ่งของคุณแม่ครับปัจจุบันนี้นะครับ การศึกษาการเรียนรู้สึกว่ายากไหมครับที่ เรากำลังศึกษา
บ่ยากดอกว่าเต้า
อ๋อปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่ครับเรียนอยู่ที่มหาสารคาม
ปีที่6
ปีที่6ครับ ก็พี่น้องเข้าใจนะครับว่า คนเราหายากนะครับที่จะต้องศึกษา
แหมเขาเรียนวิศวะเขาเรียนวิศวะปีสุดท้ายไง
อ๋อวิศวะ
ปีสุดท้ายต้อง6 ปี
ปีสุดท้าย
ไม่งั้นก็แพทย์อ่ะ
อ๋อครับอีกเทอมหน้าก็จบแล้วนะครับอ๋อก็ขอแสดงความดีใจกับ คุณจันทาด้วยนะครับ หลังจากที่จบไปแล้วก็หวังว่าเราจะได้รับใช้ชาติอ๋อขอบคุณครับ
รับจ้างเกี่ยว
อ้าวสวด
ขอบคุณคุณแม่จันทาสาลีนะเชิญที่พักค่ะเลยค่ะเชิญที่พัก
เชิญไปพักก่อนเลยนะครับเดี๋ยวรอ อ๋อดอกไม้ดอกไม้คุณแม่ โอ้โห
โอ้นับอีกนับอีก
โอ้ ลืม โอ้ลืมครับลืมไม่เป็นไรครับ คนเราให้ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนคลับ
คุณสำหรับแรงเชียร์แรงใจนะคะ
มาจากเชียงใหม่นะครับท่านมาจากเชียงใหม่เสื้อลายนะครับ
โอ้ ย ตะสะออนเนาะ
เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่เลย
รับจากคุณเจ๊หมูด้วยค่ะรับจากเจ๊หมูด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีเดินทางมาจากโน้นนะครับชลบุรี ร้อยเอ็ด นี่คือการแสดงออกแห่งความรักนะครับเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะครับ เชิญครับเชิญนั่งนะครับ ต่อไป นะครับบุคคลที่จะต้องนะครับเข้าเกณฑ์ขั้นที่สองต่อไป เรียนเชิญนส.สมภารประชาตรีเชิญครับ มาด้วยชุด ซิ่นไหมตีนแดงนะครับ เป็นฝีมือนะครับของชาวบ้านแล้วก็เสื้อสีม่วงอ่อนๆเป็นผ้าไหมสวยนะครับวันนี้นะครับ ส่งเข้าประกวดจาก จังหวัด บุรีรัมย์นะครับ
เดี๋ยวใช้บันเทิง
มีคำถามสั้นๆนะครับ ง่ายๆนะครับ ท่านไม่ต้องกลัวว่าจะตอบไม่ได้นะครับถ้าตอบไม่ได้ก็ให้พิธีกรฝ่ายหญิงตอบแทนก็ได้นะครับไม่เป็นไรอโหสินะครับอโหสิ <laughs> คำถามมีอยู่ว่า นะครับ ในประวัติของท่านท่านเรียนอยู่ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เป็นปีสุดท้ายปีที่ 4ในสายการศึกษา นะครับคณะศึกษาศาสตร์ คำว่าศึกษาศาสตร์นะครับ ปัจจุบันนี้พวกเรียนคณะศึกษาศาสตร์นี้จบมาแล้วเราจะไปทำงาน ประเภทใดให้กับประเทศชาติสั้นๆครับเชิญครับ
ค่ะ เหตุงานเพื่อสังคมประเทศชาติของเฮาค่ะ
ไปตั้มหก
ถามยากโพด
หมดหรือยังครับ เอาหมดแล้ว นะครับ
มีเท่านี้ล่ะค่ะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวนะครับส่งไมค์ให้กับพิธีกรฝ่ายหญิงนะครับเดี๋ยวคอแหบ
ขอบคุณสำหรับคำถาม
ขอแถมอีกนิดหนึ่งนะครับปัจจุบันนะครับในประวัติของท่านอายุ19ปี นะครับ ก็ถือว่านะครับยังอนาคตยังอีกยาวไกลนะครับปัจจุบัน19ปีน่ารักคนดุอยู่ในวัยนี้กำลังน่ารักแล้วก็สวยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรานะครับ มาประกวดในวันนี้นะครับที่ท่านเดินทางมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับท่านทราบข่าวอย่างไรจากวัดนันทวันเราท่านจึงได้เดินทางมาประกวด สั้นๆครับ
ทางโซเชียลค่ะ ได้รับข่าวมาจากทางโซเชียลค่ะก็เลยมาสมัคร
อ๋อขอบคุณนะครับเชื่อ อ่ะด้านหน้าครับรับ มาลัยน้ำใจจากแฟนคลับพี่น้องเดินทางมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับจากจังหวัดบุรีรัมย์เชิญครับ รับนะครับ
ขอบคุณกำลังแรงเชียร์แรงใจด้วยนะคะ
นี่นะครับแฟน นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
จากจังหวัดบุรีรัมย์
ขอบคุณท่านผู้ช่วยหวินด้วยนะคะ ที่ได้มารับชมรับฟังในวันนี้นะคะอยู่กันอยู่กันเด้อพอหวินอยู่น้ำกันก็เด้อ
ไกล นะครับมาจากเชียงใหม่นะครับเสื้อลายนะครับผู้ใหญ่ใจดี มามอบมาลัยน้ำใจให้
น้องนาดา คุณเจ๊หมู เจ้าภาพ ใจใหญ่ใจสปอร์ตตำบลบันดูบันดูหมู่2นะคะเนาะค่ะต้องข้องเงิน
เชิญเข้าที่พักเลยครับ
ผูกมัดมันคุยกับบ้านน้องเอเฮานะคะเนาะ
สวด
ขอเชิญเข้าที่พักก่อนนะคะ
ต่อไป นะครับ เรียนเชิญนส ทองสาลำไทยสงฆ์นะครับจาก จังหวัดอุดรธานี เชิญครับ มาในชุดผ้าไหมตีนแดงนะครับเดินสวยนะครับ แล้วก็ ครับ ท่านบอกว่าไม่ต้องประคองนะครับเสียฟอร์ม นะครับ สวยนะครับแล้วก็ผ้าไหมนะครับ เชิญครับเชิญคำถามเลยครับ
ค่ะสำหรับคำถามที่4แล้วนะคะค่ะก็บ่ยากดอกแม่ <laughs> ซิมกันมายากเด้อบ่ยากดอกขึ้นก่อน พยาบาลบ่ได้เตรียมมาเด้อ ค่ะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะเป็นวันลอยกระทงนะคะเนาะค่ะในห้วงนี้นะคะคุณแม่ ผู้ใหญ่บ้านอยากจะถามคุณแม่ว่าในห้วงที่ พระราชินีพระพันปีหลวงของเรานะคะ ได้สวรรคตนะคะพี่น้อง บ้านหนองแอของเฮาก็ได้จัดงานขึ้นมื้อนี้อีแม่สิได้บอกกล่าวพี่น้องเชิญชวนพี่น้อง ไว้ทุกข์ไว้อาลัย พี่น้อง บ้านหนองแอของเฮาเนาะแม่เนาะอีแม่สิมีคำเชิญชวนกับพี่น้องจังใดให้พี่น้องไว้อาลัยไว้ทุกข์กับพระพันปีหลวง พระ ราชินีนาถที่สวรรคตไปอีแม่สิ ประชาสัมพันธ์แบบใด บอกพี่น้องแบบใดพี่น้องเอ้ยไว้ทุกข์ไว้หยังอยากให้แม่ได้บอกพี่น้องในห้วงเรา ที่ประสบปัญหาจังซี่สิบอกพี่น้องไว้บ่ ได้บ่บอกบ่ได้ติอ๋อเนาะเพราะว่ามันอยู่ในห้องนี้อยากให้เชิญชวนพี่น้องได้ใส่เสื้อดำได้ผูกโบดำอะไรประมาณนี้ไว้อะไรไว้ทุกข์สินะ อีแม่สิเชิญชวนมาได้แบบเชิญชวนพี่น้องให้ไว้ทุกข์กับพระราชินี
พ่อแม่พี่น้องไว้ทุกข์ให้แก่พระราชินี ราชินีหลวง
บ่ยากได้แม่เขาเป็นคนไทยเนาะเรารักสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ต้องเชิญชวนพี่น้องในห้องนี้เป็นการเทิดพระเกียรติหรือว่า ทรงพระเกียรติเพิ่นนำเนาะค่ะแม่เนาะค่ะจังมื้อนี้คุณแม่ถ้าได้ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องบ้านหนองแอเฮาเนี่ยไว้ทุกข์เนาะค่ะเนาะให้พระราชินีเนี่ยพี่แม่สิประชาสัมพันธ์ในส่วนใดหรือว่าพี่น้องเอ้ยช่วงนี้เป็นห่วงไว้อะไรไว้ทุกข์เนาะค่ะให้ทรงพระเกียรติเพิ่นแน่ให้พี่น้องได้ติดโบสีดำได้เสียดำทุกหน่วยงานทุกไอ้หน่วยงานทุกที่เฮาไปทำธุรกรรมสำนักงานต่างๆสิเนาะแม่เนาะ มีโอกาสก็ให้ใส่ชุดดำเสียดำเนาะใน90วันในช่วงนี้ แม่ก็เว้าได้อยู่ดอกเนาะค่ะเนาะแต่มันยังบ่ทันได้นี่ปานใด
เดี๋ยวครับ ในประวัติของท่านนะครับที่ทางคณะกรรมการมอบประวัตินะครับของท่านวันนี้ถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญ นะครับที่ท่านเราได้มีโอกาสมายืนบนเวทีอันทรงเกียรติ ถ้าเป็นบุคคลที่ไม่เชื่อมั่นในความสวยความงามแล้วจะไม่กล้าก้าวขึ้นมาบนเวทีอย่างแน่นอน วันนี้ ท่านรู้สึกนะครับว่าตัวเองมีความสามารถและมีความสวยความงามที่จะขึ้นสู่เวทีอันทรงเกียรติ นะครับ ประวัติของท่านบอกว่าปัจจุบันท่านกำลังศึกษาอยู่ปีที่3นะครับอยู่ที่ มหาวิทยาลัยจังหวัด อุบลราชธานี
ปี3ปี4ปี6
นะครับปีที่3นะครับ
นี่ดำเลียนหลายก็มู่6ปี
และ เรียนอยู่คณะ วิทยาศาสตร์ นะครับเพราะฉะนั้นคณะวิทยาศาสตร์นี้มันจะเกี่ยวกับการวิจัยนะครับ กับมวลหมู่ของโรคต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเป็นวิชาเป็นคณะที่เรียนยากมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าจัดระดับการศึกษาแล้วก็แหล่งแห่งความรู้แล้วนะครับนสนะครับคุณทองสานี้นะครับ แสดงว่าเป็นบุคคลที่เรียนดีนะครับตั้งแต่ชั้นประถมเลยนะครับ ในข้อมูลแล้วก็เขาบันทึกไว้ว่า เกรด 4ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
แม่นจ้า
แม่นจ้า ขอบคุณขอเสียงปรบมือให้กับนสทองสาลำไทยสงฆ์
เข้าที่พักได้เลยค่ะคุณแม่
มาลัยครับเชิญครับ
มาลัยวันพุธค่ะโอเชิญเชิญ
นะครับเชิญก่อนครับเดี๋ยวรอรับน้ำใจ ครับ พี่น้องที่เคารพนะครับวันนี้ก็ถือว่าเราได้คลายเครียด
เตรียมตะกร้าด้วยนะคะ
ก่อนที่เราจะหันหน้าเข้าสู่ ทุ่งนา
ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจนะคะ
นะครับมีความสำคัญนะครับในการ ดำรงชีวิตในการต่อชีวิตให้กับ
ให้ยายลูกให้ยายให้ยาย
วิถีของ ผู้สูงวัย
ยาย
นะครับถ้าหากว่าเราไม่มีกิจกรรมอย่างนี้ก็เราจะปล่อยเราจะไม่ทิ้ง ใครเราจะไม่ทิ้งใครคนหนึ่งอยู่ไว้ข้างหลังอย่างแน่นอนเชิญครับ สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดนะครับของผู้เข้าประกวดคนสุดท้าย พี่น้องครับ สิ่งที่ พี่น้องได้มารอ เป็นผู้ตัดสินแล้วก็เป็นผู้ร่วมโหวตนะครับให้กับนางงามทั้ง5ท่าน มีแต่คนสวยๆงามๆและคนสุดท้ายก่อนที่เรานะครับจะตัดสินในวันนี้เรียนเชิญนส.มะลิเนียมไทยสงฆ์จากจังหวัดนครราชสีมาเชิญครับ
เดินโชว์ก่อนนะคะคุณแม่เดินโชว์ก่อน มีความนอบน้อมนะคะสวยงามมากค่ะ
ได้ยางมาไก่ไปที่ก่อนเนอะ
พิธีกรก็จะใจวิวสั่นๆสักน้อยนะคะ
เดี๋ยวรอก่อนนะครับ พอท่านได้ถามเลยสั่นเหรอ
เป็นไฟป่าสถิตเลย
คุณมะลินะครับวันนี้ ทางคณะกรรมการได้เขียนคำถามมอบให้กับพิธีกร เป็นคำถามสั้นๆนะครับ ประวัติของท่านบอกว่าท่านจบการศึกษา มัธยมศึกษาปีที่ 6 อยู่ที่โรงเรียน ท่าลี่ นะครับวิทยาคม หลังจากจบการศึกษามัธยมแล้วเรียบร้อยท่านได้เดินทางไปสอบเอ็นทรานติดที่ม.อุบลราชธานี กำลังศึกษาอยู่ปีที่ 4 นะครับของคณะศึกษาศาสตร์ นะครับ พื้นฐานเป็นเด็กม.นะครับเรียนอยู่อุบลราชธานี ปัจจุบันอายุ 21 ปี นะครับ ยังโสด นะครับยังโสดนะครับ อยากถามคุณมะลิว่า ถ้าคุณได้รับรางวัลที่ 1 หรือได้รับนางงาม ลำดับที่ 1 แล้ว นะครับ ท่านจะมีความภาคภูมิใจ อย่างไรที่ท่านได้ นำความสามารถของท่านมา ประกวดในวันนี้สั้นๆตอบสั้นๆนะครับ
ดีใจค่ะ ดีใจมากๆ ค่ะ ที่จะว่าได้เป็นนางงามค่ะ จักสิเว้าว่าจั่งใดเนาะ
ไม่มีอะไรครับ คนเราเมื่อได้รับสิ่งที่ดีเข้ามาแล้วก็จะบ่งบอกออกมาด้วยคำว่าดีใจเท่านั้น ตอบถูกประเด็นนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปนั่งเชิญมาลัยน้ำใจนะครับ จากแฟนๆ แล้วก็ทุกท่านเลยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ส่งเข้าประกวดนะครับ ในวันนี้นะครับ แฟนคลับจากนครราชสีมานะครับ วันนี้เดินทางมาเยอะนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ กับผู้ที่เข้าประกวดนะครับ ในวันนี้นะครับ เพื่อเป็นการสร้างสรรค์นะครับของจิตวิญญาณนะครับ นะครับ เป็นการบันเทิงอีกรอบนะครับ เรียบร้อย ขอบคุณครับ อ้าว สุดๆ ขอบคุณครับ เชิญครับ
ไปที่พักเลยนะคะ
สุดท้าย
โอ้ คณะกรรมการหนักใจมากเลยในช่วงนี้นะคะ